สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้นะคะ Kru Elly จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเดือนต่างๆนะคะ ใน 12 เดือนเป็น 1 ปีนั่นเองค่ะ ว่ามีเดือนอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดือนที่ 1 นะคะ คือเดือนมกราคม เดือนที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่ 3 เดือนมีนาคม เดือนที่ 4 เดือนเมษายน เดือนที่ 5 เดือนพฤษภาคม เดือนที่ 6 เดือนมิถุนายน เดือนที่ 7 เดือนกรกฎาคม เดือนที่ 8 เดือนสิงหาคม เดือนที่ 9 เดือนกันยายน เดือนที่ 10 เดือนตุลาคม เดือนที่ 11 เดือนพฤศจิกายน และก็เดือนที่ 12 ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ ส่วนเราจะแยกออกเป็น2แบบนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม กับเดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์นะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์มีทั้งหมดอยู่ 4 เดือน และก็เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีทั้งหมดอยู่ 7 เดือนนะคะ ส่วนเดือนที่มี 28-29 วันก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ 12 เดือนเป็น 1 ปีนะคะ เรามาทบทวนสระเอือเหมือนเดิมค่ะ เขือ เจือ เสือ เรือ มะเขือ ตาเจือ ผีเสื้อ วันนี้ Kru Elly ขอฝากงานร่องรอยการเรียนรู้หน้า 30 ค่ะ เปิดหน้า 30 เลยนะคะ ลบเลขแนวตั้งค่ะ ของเดือนตามนี้เลยนะคะ เดือนที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เดือนค่ะ ลบเลขนะคะ และก็ใบงานนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใส่หมายเลขตามเดือนนี้เลย เดือนที่ 1 เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 ตามเดือนเลยนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะแบบฝึกหัดภาษาไทยค่ะ หน้าที่ 5 หน้าที่ 6 นะคะ อ่านเรื่องราวนะคะ เสร็จแล้วก็ คัดคำศัพท์ตรงนี้นะคะ ก็ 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 ก็นี่เลยนะคะ คัดคำศัพท์เลยนะคะ3บรรทัด ส่วนหน้าที่ 6 นะคะ ส่วนหน้าที่ 6 สระเอะนะคะ สระเอะฝึกอ่าน แล้วก็นำพยัญชนะและสระมาผสมกัน เขียนตามนี่เลยกอเอะเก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 ะ เขียนแบบนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หน้า 5 หน้า 6 สำหรับแบบฝึกหัดเล่มนี้ วันนี้นะคะ Kru Elly ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย